น้ำ น้ำน้ำ
นี่น้ำ
ขอบใจ ขอบใจมากน้องชายไม่ทราบว่าน้องชายชื่ออะไรฮะ
ข้าชื่อหานซิ่น ท่านเป็นใคร ทำไมพวกเขาถึงมัดท่านประจานกลางตลาดแบบนี้
ข้าชื่อจงหลีไม่ เป็นทหารหนีทัพจากลี่ซัน หากว่าวันนี้ข้าไม่ตายวันหน้าข้าจะต้องตอบแทนคุณน้องชายที่ให้น้ำข้าดื่ม
ดื่มอีกหน่อยเถอะ
บังอาจสิ้นดีกล้าเอาน้ำให้นักโทษดื่มจับตัวมันไป
เอาไงดี
ทำไม จะใช้อาวุธอย่างนั้นเหรอ
ข้าน้อยไหนเลยจะกล้า งั้นข้าบังอาจถามท่านหน่อย จะจับข้าน้อยเรื่องอะไร
เรื่องอะไรเหรอก็เรื่องเอาน้ำให้นักโทษกินยังไงล่ะ
ถึงเขาจะเป็นนักโทษ ก่อนตายก็ควรได้กินอาหารก่อน ข้าเอาน้ำให้เขาดื่มนิดเดียว มันผิดตรงไหน
ปากดีจริงๆวันนี้ข้าไม่ว่างจะต่อปากกับเจ้าหรอกฉลาดก็ตามข้ากลับไปรับโทษ หากขัดขืนคือคิดกบฏตายสถานเดียว
คุณอังสุนัขมาฆ่าข้าเถอะน้องชายคนนี้ไม่เกี่ยว
ไอ้นักโทษเดนตายไม่ต้องแหกปากไปเดี๋ยวเจ้าโดนข้าเชือดแน่
มาเลย
เอาตัวมันไป
เฮ้ยครับได้ครับ
ครับ นี่นะ
มา เหี้ย กำนันหวัง กำนันหวัง ไม่พบกันนานเลยนะ
ผู้ช่วยเซียวรบอะไรพัดท่านมาถึงนี่
เซียวเหอ
นี่กำนันหวัง ข้ามาที่นี่เพื่อแจ้งคำสั่งของราชสำนัก เอ๊ะ แล้วเขาคือ
ไอ้ยาจกนี่มันเอาน้ำให้นักโทษประหารกินต่อหน้าข้า
อ๋อ
ข้ากำลังจะเอามันไปลงโทษแต่เท้าเซียวผู้น้อยมีงานต้องทำต้องขอตัวก่อนนะ
นี่ใต้เท้าหวังกำนันหวัง
เอ๊ะ
คือ เฮ้ยจะไปถือสาหาความกับชาวบ้านพวกนี้ทำไมกันเล่าฮะ นี่ข้าขี่ม้ามาตั้งสองชั่วยามตอนนี้ชักจะหิวอ่ะอยากจะเชิญให้ท่านเนี่ยไปดื่มด้วยกันดีไหม อ๋อฮะ
อ๋อ
นี่ให้เกียรติกันหน่อยไม่ได้เลยเหรอฮะ
มิได้มิได้เพียงแต่เกรงใจที่ใต้เท้าต้องสิ้นเป้ลือง
โอ ยนี่คนกันเองคิดมากทำไมล่ะเนาะฮะ
เออ
นี่ก็เชิญน้องชายสองคนนี้ด้วยกันน่ะไปกินด้วยเลยมะดีมะ เอา
แต่เท้าเซียวให้เกียรติเชิญห้ามปฏิเสธไปกินด้วยกัน
มาไปเฮ้ยนี่ ยังไม่รีบไปอีก นี่น้องชาย
悲欢离合的缠绵。